สวัสดีครับบังวานตรงเป็นตุงวันนี้ฟุตบอลนัดสุดสัปดาห์นี้นะครับกลับมาเตะกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่ปล่อยไปให้ฟุตบอลถ้วยเตะกันในช่วงกลางสัปดาห์วันนี้ไปที่คู่ของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับในคู่ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตันทีมอันดับที่สิบหกนะครับอย่างที่รู้กันอยู่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นปีนี้นะครับลุ้น top four นะครับก็ยังโชว์ฟอร์มแบบคงเส้นคงวาอยู่นะครับ เจอกับเอเวอร์ตันทีมที่ นะครับดิ้นรนหนีตกชั้นแม้จะแม้ขณะนี้นั้นนะครับ ทีมของตัวเองนั้นจะมีอันดับ ที่ดีขึ้นนะครับอยู่ในโซนปลอดภัยนิดหน่อยแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้นะครับก็ต้องโชว์ฟอร์มอย่างดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหลังจากที่ปลดนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดออกไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งการพ่ายแพ้นัดเดียวที่ทำให้ตัวเขาเองเอ่อทำให้สโมสรนั้นนั่นคือเป็นการพ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลคู่แข่งแย่ง top four ด้วยกันเองนะครับส่วนเอเวอร์ตันนั้นห้านัดหลังสุดแพ้ไปแพ้นัดเดียวนะครับเสมอสามแล้วก็ชนะหนึ่งเป็นการเก็บแต้มนะครับที่ดีขึ้นของเอเวอร์ตันนะครับหลังจากเปลี่ยนกุนซือนะครับ <coughs> ชอนไดนะครับเข้ามาทำให้เอเวอร์ตันนั้น เป็นทีมที่แพ้ยาก นะครับเป็นทีมที่แพ้ยากสี่นัดหลังสุดแม้จะชนะแค่นัดเดียวแต่ก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับก็มาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมที่ต้องการแต้มเพื่อนะครับลุ้นหนีท็อตแนมฮอสเปอร์ใน ตารางตารางอันดับคะแนน top four นะครับคู่นี้นะครับ แมนยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านจำเป็นที่ต้องชนะถึงสองลูกนะครับจะทำให้กองเชียร์นั้น happy นะครับดีด้ากันเลยแต่บางมองว่าชอนไดกับลูกทีมของเขานั้นเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับชี้ไปที่เอเวอร์ตันจะไม่แพ้ขาดลอยให้กับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับในคู่ของไฟบวกทีมอันดับสี่เจ้าบ้านครับพบกับทีมจ่าฝูงอย่าง บาเยิร์นมิวนิกนะครับถึงแม้นัดล่าสุดในกลางสัปดาห์นั้นนะครับไฟบวกจะ บุกไปเอาชนะ จากฝูงบุกไปเอาชนะจากฝูงบาเยิร์นมิวนิกในถ้วย เด เอฟ เบ โพคาลได้ก็ตามนะครับ คู่นี้นะครับมี คู่นี้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกจำเป็นที่จะนะครับต้องเอาชนะสถานเดียวนะครับเพื่อที่จะ การันตีจ่าฝูงต่อไปนะครับเพื่อที่จะการันตีจ่าฝูงต่อไปนะครับซึ่งในยุคที่เปลี่ยนมาเป็นโทมัสทูเคิลนะครับเราจะเห็นได้ว่าในนัดแรกที่เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้นะครับในลีกนะครับเป็น เขาเรียกว่าเกมรุกนะครับ เล่นกันได้หลากหลายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโทมัสเอ่อโทมัสมุลเลอร์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากลับมาโชว์ฟอร์ม แค่นัดแรกกับโทมัสทูเคิลนั้นได้ดีเหลือเกินนะครับ มีอิสระเล่นมากขึ้นนะครับสำหรับโทมัสมุลเลอร์ในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับ ก็นะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับชี้ไปเลยแล้วกันจะบุกไปเอาชนะไฟบวร์กทีมอันดับสี่นะครับ อย่างน้อยๆสองเม็ดขึ้นไป ชี้ไปที่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม สวัสดีครับ